Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.
Yo what's up YouTube สวัสดีครับ ผมต้านะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเล่นหลังนะครับ ที่มีน้องๆถามมาเข้ามานะครับว่า พี่ต้าช่วยแนะนำการเล่นหลังให้หน่อยครับ ผมเล่นแล้วรู้สึกว่าไม่ได้ feel เลยนะครับ แล้วควรจะเล่นท่าไหนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ ท่าที่เป็นท่าหลักเลยนะครับ ที่อยากจะแนะนำน้องๆนะครับ แล้วก็คนติดตามใน YouTube นะครับว่า ท่าหลังเน้นๆนะครับ ท่านี้นะครับก็คือท่า Lat Pulldown นะครับ ท่านี้นะครับ จะจับอยู่สองลักษณะนะครับ จะจับกว้างแล้วก็จับแคบนะครับ คือจับกว้างจะเป็นแบบ wide grip นะครับ แล้วก็จับแคบอย่างที่ผมจับอยู่นะครับ ก็แล้วแต่สรีระของแต่ละคนนะครับ คือผมตัวเล็กนะครับ ผมจะชอบจับแคบลงมานิดนึงนะครับ แต่ก็พยายามโฟกัสให้โดนนะครับ ต่อมานะครับ การเล่นของผมนะครับ ทุกครั้งนะครับ ผมจะพยายาม โฟกัสกล้ามเนื้อหรือว่าวอร์มกล้ามเนื้อก่อนที่จะเล่นทุกครั้งนะครับ เพื่อให้ได้โดน feel นะครับ เพื่อให้ได้กล้ามเนื้อข้างหลังออกแรงอย่างเต็มที่นะครับ อย่างที่ผมทำไปเมื่อกี้นะครับ คือผมจะพยายามจับ feel กล้ามเนื้อให้โดนก่อนนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่ใช้นะครับ ผมจะไม่ใช้เยอะนะครับ ผมจะใช้น้ำหนักที่เราสามารถโฟกัสได้ แล้วก็ออกแรงได้อย่างเต็มที่ครับ สังเกตไหมครับว่าผมไม่ได้เล่นเร็วนะครับ ผมจะพยายาม control ให้ได้นะครับ แล้วก็จับ feel กล้ามเนื้อให้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ไม่ต้องรีบเล่นครับ ค่อยๆเล่นนะครับ หายใจให้ถูกวิธีนะครับ พยายามเน้นๆนะครับ พยายามให้กล้ามเนื้อเราทำงานอย่างเต็มที่ครับ เทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากจะบอกนะครับ คือการดึงลงมานะครับ ไม่ได้ใช้ biceps ดึงนะครับ ใช้ศอกนะครับ ใช้ศอกดึงลงมาให้กล้ามเนื้อหลังทำงานนะครับ ถ้า biceps เราทำงานแสดงว่า เราดึงไม่ถูกวิธีนะครับ พยายามดึงศอกหุบเข้ามานะครับ ให้ให้หลังทำงานนะครับ อย่าให้ biceps ทำงานนะครับ ลักษณะการจับนะครับแบบ wide grip นะครับ เห็นไหมครับ จะจับกว้างนะครับ การจับแบบ wide grip จะจับกว้างนะครับ จะทำให้เราโดนปีกด้านข้างมากกว่าด้านในของหลังนะครับ จะโดนกล้ามเนื้อด้านข้างมากกว่านะครับ สังเกตไหมครับ พยายามอย่าเล่นน้ำหนักเยอะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ค่อยๆเล่นนะครับ พยายามจับโฟกัสจับ feel ให้ได้ครับ แล้วก็ ดึงลงมานะครับ ไม่ต้อง ต่ำมากนะครับ พยายามดึงลงมาอยู่ประมาณใต้คางถึงอกนะครับ แล้วก็ค้างไว้ประมาณสักวิถึงสองวินะครับ หายใจออกนะครับ ตอนใช้แรงนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง ยืดแขนสุดมากนะครับ พยายามให้กล้ามเนื้อได้ทำงานอยู่ตลอดนะครับ ไม่จะได้ไม่ต้องมีการพักนะครับ ไม่ต้องขึ้นสุดนะครับ แล้วก็ดึงลงมาต่อเลยนะครับ พยายามเน้นกล้ามเนื้อด้านหลังครับ นี่ครับ คือไม่ต้อง เหวี่ยงไม่ต้องอะไรครับ พยายามโฟกัสให้ได้ครับ พยายามเน้นช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบเล่นนะครับ แขนนะครับ ไม่ต้องปล่อยสุดนะครับ พยายามรั้งไว้นะครับ ให้กล้ามเนื้อได้ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ ถ้าปล่อยสุด มันจะเหมือนว่าเราจะพักกล้ามเนื้อนะครับ ผมจะไม่ปล่อยสุดนะครับ ผมจะไม่ทำให้แขนตึงนะครับ ผมจะพยายามทำให้กล้ามหลัง ได้ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ สังเกตไหมครับ แล้วก็หายใจออกนะครับ ตอนดึงนะครับ ช้าๆครับ ค่อยๆเล่นนะครับ ค่อยๆจับ feel ให้ได้นะครับ ไม่ต้องรีบครับ อันนี้เป็นการเล่นที่ใช้น้ำหนักมากเกินไปนะครับ แล้วทำให้เราไม่สามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้นะครับ ก็ไม่อยากแนะนำให้น้องๆเล่นนะครับ สังเกตนะครับว่าพอใช้น้ำหนักมากเกินไป จะทำให้ตัวเรา โฟกัสกล้ามเนื้อไม่ได้ แล้วจะทำให้ตัวเราเอนไปมากนะครับ ทำให้เสีย การได้ feel นะครับ เสียให้การทรงตัวนะครับ สังเกตไหมครับ อันนี้คือการที่ใช้น้ำหนักมากเกินไปนะครับ เลยทำให้เราไม่สามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้นะครับ ตัวเราก็จะเอียงไปด้วยนะครับ ไม่ควรเล่นนะครับแบบนี้นะครับ อยากจะแนะนำนะครับน้องๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆใน YouTube นะครับว่า ควรจะเล่นหลังกันเยอะๆนะครับ เป็น ส่วนที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเรายิ่งเล่นหลังให้กว้างเท่าไหร่นะครับ เอวเรายิ่งเล็กนะครับ จะทำให้ตัวเราเป็น V shape ได้มากขึ้นนะครับ ทรงเราก็จะสวยนะครับ ทรงจะดูไม่ตันนะครับ หลังยิ่งกว้างนะครับ เอวยิ่งเป็น V shape นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ ที่อยากจะแนะนำนะครับ ที่ได้ดูคลิปมานะครับ จับ feel ให้โดนนะครับ โฟกัสให้เป็นนะครับ น้ำหนักไม่ต้องใช้เยอะนะครับ ใช้เท่าที่เรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อได้ออกแรงอย่างเต็มที่นะครับ ไปทดลองใช้กันนะครับ ท่านี้นะครับ Lat Pulldown นะครับ จับแบบ wide grip หรือว่าจับแบบแคบลงมานิดนึงก็ได้นะครับ ดูจบแล้วยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับ แล้วก็ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าอยากให้แนะนำท่าไหนต่อไปนะครับ เพราะว่าถ้าผมรู้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ เท่าที่รู้สึกว่าเล่นแล้วโดนเล่นแล้วทำให้กล้ามเนื้อพัฒนานะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ